ฟ้ามาแล้วนะ
นี้พระอาจารย์ก็มาครับหลวงตามาแล้ว
อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถา อภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโน จัตตาโรธัมมาวัฑฒันติ อายุวัณโณ สุขังพลัง อิติปิโสวิเศเสเสเสพุทธนาเมเมนาพุทธตังโสอิ อิโสตังพุทธปิติอิ อยู่เย็นเป็นสุขโรคภัยไข้เจ็บแพ้พานเดินทางไปไหนมาไหนคลาดแคล้วปลอดภัย คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาขอให้โยมมีพลังมันนำแข็งแรงนะโชคดีโชคดี